คนวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะคะในเรื่องของการศึกษานะคะณตอนนี้นะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรังของเรานะคะมีการเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะโดยที่นะในส่วนของหลักสูตรนะเราจะมีทั้งหมด สี่ คณะด้วยกันที่เปิดสอนนะคะก็คือคณะนิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะรัฐศาสตร์ และก็คณะสื่อสารมวลชนนะคะเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะตอนนี้ต้องทราบแล้วนะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเรียนการสอนของเราเนี่ยจะมีระบบในเรื่องของ Pre-Degree ด้วยนะคะหลักสูตรนี้ก็คือหลักสูตรที่ใช้วุฒิม สาม หรือเทียบเท่านะคะในการสมัครเรียน แล้วก็เรียนรายกระบวนวิชาเขาเรียกว่าเป็นการเรียนเก็บสะสมหน่วยกิต แล้วก็เอาไว้เทียบโอนเมื่อจบม หก นั่นเองนะคะเรียกง่ายๆว่าจบม สาม ก็เรียนรามได้จ้า นะคะสำหรับในส่วนนี้นะคะก็คือนะนักศึกษาที่เรียนแบบระบบ Pre-Degree นะคะก็คือสะสมหน่วยกิตมานะพอจบม หก ก็ใช้วุฒิม หก มาเทียบโอนในส่วนของเด็กหน่วยกิตที่เราเก็บได้ แล้วก็มาเรียนต่อนะจนนะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานะภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะก็คือเนี่ยช่วง สิบเก้า ยี่สิบ เป็นยังไงบ้างคะไหนนะคะคุณเหมียวช่วยแนะนำหน่อยว่าเนี่ยน้องต่างๆเหล่านี้ประสบความสำเร็จยังไงบ้าง
ค่ะแรกเริ่มเดิมทีนะคะน้องๆก็เรียนอยู่ในโรงเรียนในจังหวัดตรัง และก็โรงเรียนพัทลุงนะคะ จังหวัดพัทลุงนะคะที่มาเรียนที่นี่โดยใช้วุฒิจบม สาม นะคะมาสมัครในหลักสูตร Pre-Degree เรียนสะสมหน่วยกิตในระหว่างที่เรียนควบคู่กับมปลายไปด้วยนะคะ หลังจากที่เรียนจบม หก ก็นำวุฒิม หก ที่ได้รับแล้วก็มาเทียบโอนเป็นนักศึกษาปกติอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้เขาเข้าสู่ระบบปริญญาตรีแล้วก็จบปริญญาตรีได้ไวขึ้น เพราะว่าหลังจากที่จบม หก หน่วยกิตที่จำนวนเหลืออยู่หลังจากที่เราสะสมได้ เหลืออีกนิดหนึ่งก็จบปริญญาตรีแล้ว อาจจะใช้เวลาแค่หนึ่งปีสองปีหรือไม่เกินนั้นนะคะ ก็สังเกตดูแต่ละ คนนะคะ อายุก็ประมาณไม่เกินยี่สิบปีนะคะเขาเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในอายุอย่างน้อยนั่นเองนะคะ
ค่ะและนี่ก็คือนะคะมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรังที่เรานำเสนอในส่วนของการเรียนการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่นะคะพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยไม่ต้องส่งลูกหลานไปไกลนะคะแล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาทางด้านเบอร์โทรต่างๆเหล่านี้เลย แล้วก็ช่องทางต่างๆเหล่านี้เลยค่ะ นี่คือ Facebook ไลน์ นะแล้วก็ในส่วนของเบอร์โทรนะคะที่สามารถติดต่อในเรื่องของสอบถาม และก็มาสมัครได้วันที่เท่าไหร่คะคุณเหมียว
รอบสองของรามคำแหงนะคะ รับสมัครวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ อีกวันพิเศษของเรานะคะ special อีกรอบหนึ่งนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้นะคะ เปิดรับสมัครที่ห้างสิริบันช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะคะ มาชมชิมช็อปและอย่าลืมแวะมาสมัครและมาทักทายพวกเรานะคะ ที่บูธหน้าบริเวณร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีนะคะ เจอกันค่ะ
เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ